กับสวัสดีกับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox นะครับ map เอ่อ map หนีตำรวจนะครับตำรวจอ่า ตำรวจหัวไซเรน ใช่ไหมผมก็จำชื่อ map ไม่ได้ แต่ map นี้ผมเคยเล่นกับ อาร์ จี เค นะครับ ก็คือเพื่อนผมนั่นแหละที่ทำ YouTube นี่อันนี้คืออันนี้ง่าย ง่ายมากอันนี้เพราะว่าเจอปะจะ มันไม่ง่าย แล้วก็มีอีก ด่านหนึ่งที่คนแกล้งกันเยอะมากเลย แล้วผมก็หัวร้อนมาก เล่นยังไงอ่ะ เฮ้ยทำยังไงอ่ะ เอ้ย ทำยังไงอ่ะท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ เออเดี๋ยว เล่นยังไงวะ กระโดดขึ้น เออได้แล้ว โอ้โห อุ้ยเฮ้ยแตก อ้าวแตกได้ไงวะ บั๊กเปล่า เอ้า เชียง เอ้า แตกเฉย แตกเฉย เอา บั๊ก เกมเหี้ยอะไรวะ อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อ ว่าอะไร จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ สองนาทีแล้วนะเนี่ย อาจไม่กี่นาทีก็ถึงสองนาทีแล้ว เอ้า ใช้วิธี ทางลัดแบบนี้นี่แหละ วาย อึ๊บปึ๊บอึ๊บจุ๊บปึ๊บจุ๊บปึ๊บจุ๊บปึ๊บ ลง อุ้ยเราต้องหนีตำรวจ หัวไซเรน จะเอาไหมอ่ะมันจะมี jump scare นะครับท่านผู้ชม เอาไหม ระวัง jump scare นะ พี่บ่าวระวัง jump scare เคยเล่นกับ อาร์ ดี เค แล้ว มันมี jump scare ว่าไอ้หน้าตูด จะกลายเป็นบ้าแล้วเว้ย ปุ๊บแค่นี้แหละ นี่แหละ ด่าที่คนแกล้งกันเยอะ เออไอ้นี่ไม่แกล้งดีแล้วเพื่อนอ้าว ด่านี้ก็เหมือนกันนะที่แกล้งกันเยอะ นี่แหละ เนี่ย เอามา มาเพื่อน อย่าแกล้งกันนะแกล้งกันไม่ได้นะฉันถ่ายคลิปหรือฉันประจาน เฮ้ยได้สักทีผ่าน อุ้ยใจเกเร เฮ้ย จุ๊บเอ้ยเอ้าโอ้โหแตก ด่านนี้ยังไม่ผ่านเลย จุ๊บ อย่า เจ๊เช็ดเค อะ อาร์ ดี เค อาร์ ดี เค เคยแกล้งผมนะ อ่าอันที่ผมพูดว่า อาร์ ดี เค คือเพื่อนผมนะ อาร์ ดี เค Gaming นะคะผม คือเพื่อนผมนะ คุณอาจจะไม่รู้จักนะ อ้าวเป็นอะไร jump scare เหรอ ใช้สมาธิ ปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บอ่า จุ๊บปุ๊บอ่าเกือบแตก จุ๊บปุ๊บอ่า อ่ะ ผมไปดูพี่แป้งมานะผมก็เลยเล่นได้เอ้ย จะอัดคลิปได้ไหมเนี่ยห้านาทีพื้นที่เต็มแล้ว แตกสมเอา เอือ โอ้ถึงห้านาทีแล้วอ่ะท่านผู้ชม ยังไม่ถึงไหนเลย รอ อ่ะรอรอรอต้องมีสมาธิด้วย ไม่ถึงจะเล่นได้เกมนี้ แมปนี้นี่แหละแมปเนี้ย ยากสุดเลย สตีฟปุ๊บสตีฟฉันจะรอนายนะ อยากผมจะชวน อาร์ จี เค มาเล่นแบบนี้อยู่ไหม เห็นว่า อาร์ จี เค ไม่ได้เล่น Roblox มานานแล้วนะ ไม่เคยเห็นเขาเล่นเลย จุ๊บปุ๊บได้แล้ว อ่ะพี่บ่าว ต่อไปไงต่อจุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บเออได้แล้ว อ่าอุ้ยสุจิใส่ฟ้า จุ๊บปุ๊บโอ้โห แตกแหลก เร็ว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  ขอให้ไม่มีจัมป์สแกร์นะ เสร็จ อ่าเชดโด เฮ้ย ต่อไปเราต้องวิ่งหนี โอ้ผมไม่กล้าวิ่งอ่ะ โอ้ผมไม่กล้าวิ่ง รอเพื่อนก่อนนะกัน เร็วๆเพื่อน นายต้องมาด้วย กลัวจัมป์สแกร์ เขาเขาบอกว่าให้เรา ตรงนี้ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับกลัวจัมป์สแกร์ โอ้ โอ้ย กลัวจัดอ่ะ โอ้โอ้ไม่บั๊ก บั๊กอะไรวะเนี่ย จุ๊บปุ๊บ เฮ้ยมืดนะ โคตรมืดเลยอ๋อ ระวังนะท่านผู้ชม ระวัง เราต้องระวัง แหลกอีกมันจะมาแหลกอะไรตอนนี้วะ เฮ้ย จุ๊บปุ๊บแบบนี้แล้วกัน เล่นง่ายแบบนี้ อ่าเชดโด จุ๊บปุ๊บ อ่า ผมว่าแล้วมันต้องมีจัมป์สแกร์ เครื่องร้อนแล้วว่ะ จะแหลกอะไรตอนนี้ จะแหลกอะไรตอนนี้จะแหลกอะไรตอนนี้ แนะนำอย่าซื้อนะฮะ อย่า ซื้ออะไร ซื้อก็ได้เว้ย มันจะมีอันไหนที่ว่ามันวิ่งเร็วไหม ดูเพื่อนก่อนแล้วกัน เพื่อน ยังไม่ถึงไหน ไป ใจกล้าพร้อม ลุย โคตรแหลกเลยอ่ะ โอ้โหย หยุดหัวร้อนนะครับเป็นแค่เกมครับไม่ใช่ชีวิตจริงถ้าชีวิตจริงผมขี้แตกแล้วนะ อย่าอย่า อย่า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  อย่า อย่าพี่บ่าว พี่บ่าว พี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าว ผมชอบพูดติดคำว่าพี่บ่าวนะ ทุกคนทาง เยโด อ่า จึ๊บปุ๊บ เอือก แตกแหลก ง่ายอันไม่ง่าย ไม่ง่ายไม่ง่าย อึ๊บเกือบแตกแล้ว อ่า ทาง อันนี้ โอ้เลยเชี่ย โอ้เลยเชี่ย โอ้เลยเชี่ยโอ้เลยเชี่ย ใครเดิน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  โอ้โห เสียงรถตำรวจดิ อ้าว อ้าวโอ้ ย โอ้ย โคตรหัวร้อนเลยครับผมตุ๊บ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  ทุกคนครับอย่าฮะ อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า กูสิบสองนาทีแล้วพื้นที่จะเต็มบ้านเนี่ย ขอแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไปแล้วเว้ย